จ้าจะกลับบ้านแล้ว <laughs> รอก็รถเยอะรถเยอะค่ะรถออกเยอะ น้องเฟรมเล่น เล่นอันนี้ก่อนนี่ ต้นไม้โอ้ร่มรื่นโรงเรียน ที่เล่นที่อะไรค่ะ มีที่เล่นที่อะไรต้นไม้ร่มรื่น น้องเฟรมมาเบาเดี๋ยวเวียนหัว เอาพ่อไปไปทางนู้นสิมันจะมีขยะไหมไปทางรถเราเนี่ยไม่เอาไปที่รถเราเลย <laughs> เออที่เราไม่มี ไปนะเฟรม เดินไปรถเรากินนะลูก ไปเดินแล้วเจอกับตา
ไม่เอาเดิน
เดินเลยนะ
เวียนหัวตาย
เอาเวียนหัวไหม
จะอ้วก
ก็ดูไปเป่งเปก็ก็เวียนหัวสิ โอ้ยต้นไม้ร่มรื่นจังเลยอะ ตาเราออกมา นั่งต้นไม้แป๊บนึง ร่มรื่นไหม โรงเรียนร่มรื่นดิ ลมเย็นสบาย อิ่มไหมล่ะเลยลงน้ำ ฝนตกเพิ่งหยุด เล่นนะ นี่มีที่กระโดดด้วย ที่กระโดดเล่น น้องเพชรได้เคยเล่นบ้างไหมเนี่ยจะไปเล่นบ้าง
เล่นดิ
ไม่ได้แล้วตอนนี้จะเล่นตอนเช้านี่จะกลับบ้านแล้ว นี่ ต้นมต้นไม้มีของเล่น เอาไปตัดหญ้าวะ เสียงเครื่องตัดหญ้าแล้วไงเสียงอะไร ตัดหญ้าไงพ่อเครื่องตัดหญ้าไง เครื่องตัดหญ้า ตัดหญ้าใช่ไหม เสียงอะไรอ่ะ เครื่องตัดหญ้า เสียงเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง หรือมอเตอร์ไซค์ เสียงมอเตอร์ไซค์ ยืนก่อน ต้นเลยลูก เสียงนก เดี๋ยวรอคุณตารถมาอยู่ค่ะ ดอกอะไรสีส้มนะสวยดีหมดยังลูก ถังขยะอยู่ไหน นู่นถังขยะอยู่เอาไปขึ้นรถรถเราก็ได้เอาไปทิ้งรถเราก็ได้ กลับบ้านแล้วจ้า เสร็จแล้วประชุมผู้ปกครองเสร็จแล้ว กลับบ้านกันรอรถ ต้นไม้ร่มรื่นดีไหม เสียงนก ตาไปไปไปหาตา รถมาแล้ว
ใครใครเขียนว่ามันใครเขียนมอไซค์
โอ้มอไซค์ สตาร์ทมอไซค์ ไปแล้วจ้ากลับบ้านแล้ว